แบงค์นะครับ วันนี้จะมา test ปืน0ติดรอกนะครับ นี่ครับปืน0ติดรอกครับ ดู นี่ครับ คนยิงครับ
โอ้ย
ตาแพ็คครับยางซิ่งครับ นะครับ ลองปืน0ติดรอกนะครับ ยังไม่เคยลองเลยนะครับนั่นครับเป้า
สูงเข้ามาสูงใจเป้าดิสูงใจเป้าเดี๋ยว
นะครับ
สูงอย่าง
รวมแล้ว
ยืนทำหนึ่งทำขว้าดิยืนทำขว้ามันดิ
เห็น
กลางเป้านะครับเดินไปดูได้
นะครับ โดนเป้านะครับระยะก็ประมาณ 15 เมตรได้ครับ นะครับปืน0ติดรอกครับออกดีนะครับ อวกาศ ลองใหม่ครับขี้เกียจใช้ก็บอกครับ ติดศูนย์แม่งติดรอกเลยครับ นะครับ จะสเปียร์นะครับสั่งที่ตั้มพลังธรรมชาติครับรอกตัวนี้ครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ สั่งยางได้นะครับที่แพ็คยางซิ่งนะครับ นะครับ โอเคนะครับ